สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องรูปสามเหลี่ยม เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร มุมที่ฐานมีขนาดรวมกัน หนึ่งร้อย องศา พร้อมกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร เราจะกำหนดจุดก่อนค่ะ กำหนดจุด B ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวนะคะ วางเลขศูนย์ให้ตรงจุด แล้ววัดมาถึง ห้าจุดห้า นะคะ ห้า แล้ว ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า ก็คือขีดยาวๆที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเลขห้ากับเลขหกนะคะ ลากเส้นจากศูนย์มาถึง ห้าจุดห้า ดังภาพค่ะ ใส่ชื่อว่าจุด โอ เขียนความยาวกำกับ ห้าจุดห้า ซมจุด ต่อไปโจทย์บอกว่ามุมที่ฐานมีขนาดรวมกัน หนึ่งร้อย องศา รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานมีสองมุม มุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากัน สองมุม รวมกันได้ ห้าสิบ ดังนั้น ก็คือมุมละเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งร้อย ก็คือ ห้าสิบ เราจะวัดมุมขนาด ห้าสิบ องศา ใช้ครึ่งวงกลม จุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมวางให้ตรงจุด B แล้วให้แนวของครึ่งวงกลมขนานไปกับส่วนของเส้นตรง บี โอ ดังภาพ จากจุด B ไปตามส่วนของเส้นตรง บี โอ เราจะเจอเลขศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบ เราต้องเริ่มต้นจากอะไรคะ เริ่มต้นจากศูนย์ นับไปให้ถึงห้าสิบนะคะ ศูนย์แล้วต่อไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ดูตัวเลขที่อยู่ด้านในนะคะ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ ตัวเลขที่อยู่ทางด้านใน ก็จะตรงกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่อยู่ทางด้านนอกนะคะ ใช้ดินสอจุดไว้ค่ะ ต่อไปเราจะลากเส้นต่อจุดนะคะ จากจุด B ไปยัง ห้าสิบ องศาที่เราจุดไว้นะคะ วัดไว้ ลากเส้นต่อจุดดังภาพนี้ค่ะ ตั้งชื่อว่าจุด X ต่อไป ใช้วงเวียนปักที่จุด B เขียนส่วนโค้ง เขียนขนาดของมุมกำกับนะคะ ห้าสิบ องศา ต่อไปเราจะทำการวัดมุม O ให้มีขนาด ห้าสิบ องศานะคะ เพราะว่ามุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน นำจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมนะคะ วางให้ตรงกับจุด O แล้วให้เส้นทางด้านล่างของครึ่งวงกลมขนานไปกับส่วนของเส้นตรง โอ บี ดังภาพ จากจุด O นะคะ เส้นขนานไปกับส่วนของเส้นตรง โอ บี เจอตัวเลขคืออะไรคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ ศูนย์ ต้องเริ่มต้นจาก ศูนย์ นะคะ นับไปให้ถึง ห้าสิบ ค่ะ ศูนย์ แล้ว สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ดังภาพนี้ค่ะใช้ดินสอจุดไว้นะคะที่ ห้าสิบ องศา ต่อไปเราจะลากเส้นจากจุด O ผ่านจุดที่เราวัดขนาดไว้ ห้าสิบ องศา ไปตัดกับส่วนของเส้นตรง บี เอ็กซ์ ที่ลากไว้แล้วนะคะ ลากผ่านจุดที่เราวัดขนาดไว้นะคะ ไปเจอกับส่วนของเส้นตรง บี เอ็กซ์ ดังภาพค่ะ ใช้วงเวียนปักที่จุด O เขียนส่วนโค้ง เขียนขนาดของมุมกำกับค่ะ ห้าสิบ องศา ข้อ สี่ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร มุมที่ฐานมีขนาดรวมกัน หนึ่งร้อย องศา พร้อมกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยม ชื่อรูปสามเหลี่ยม บี โอ เอ็กซ์ นะคะ มีฐานยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร มุมที่ฐานมีขนาด ห้าสิบ องศา มุมที่ฐานมีขนาด ห้าสิบ องศาได้ดังภาพค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.